สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับลุยขึ้นอีสานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ขอนแก่นแล้วก็ยโสธรแล้วก็ไปจบกันที่อุบลนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับลุยกันเลย
เจ้าลืมบ้านนาหรือเมฆชบากลางไพล หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ในบางกอกหรือลืมวัว
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญ นั้นเปล่งสี ไอ้ขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไปที่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส หวังว่าน้องคนดีจงเห็นใจ
วันนี้ติดตั้งอยู่แถบแถบบ้านพี่พจน์นะครับยโสธรนะครับอำเภออาจสามารถนะครับผมร้าน เค วี อิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านใดอยู่อาจสามารถแวะเข้ามาฟังเสียงได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ
ไป
ลองแวะเข้ามาดูนะครับ
ขอให้น้องคนดี อัตตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
สนใจก็ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับเก็บเงินหน้าบ้านนะครับมากับพี่พจน์นะครับฟังเสียงก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับพี่พจน์ยโสนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อที่อุบลเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราเอาตู้ตัวเด็กคอนตัวนี้นะครับเข้ามาเสริมนะครับกับ สี่คูณสี่ นะครับตัวนี้พร้อมขาตั้งงานก็จะประมาณนี้นะครับสวยๆเลยนะครับดูนะครับ โอเคนะครับสี่ใบนะครับ พร้อมขาตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าไปจุ่มน้ำกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ทนนะครับ ตัวเก่าก็จะเป็นตัวไม้อัดแท้ก็ยังเสียง ไม่โอนะครับ ยังไงก็ ลอง เข้ามาทักดูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ เดี๋ยวไปฟังเสียงนะครับ สามปีไม่ได้เจอกันนะครับ นานแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้
ครับ
เสียงเป็นยังไงมั่งครับตัวนี้
โอ้เสียงนี่พัฒนาขึ้นเยอะเลยเออจากจากเมื่อก่อนเนี่ยเสียงนุ่มเออเสียงใส
ครับ โอเคครับ
เออ
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าสุดยอดเลย
<laughs> ครับ อยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย อยู่บ้านหนองหิน
อยู่อยู่ที่จอมทองตำบลปนพุอำเภอหนองหินจังหวัดเลย
โอเค ครับ รับงานใช่ไหมครับ
รับงานเนี่ยงานเขาเยอะเลย
โอ โอเคครับยังไงอยากพี่น้องอยู่แถวๆหนองหินน่ะ
เออครับ
อยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับ มีเบอร์โทรฝากไว้ไหมครับ นิดนึง
มีมีมีฮะ
อ่าบอกได้เลยนะครับ
เอ่อศูนย์หกสี่
ครับ
สี่เก้าสาม
ครับ
สามแปดศูนย์สี่
โอเคนะครับชื่อ
อ่าผู้ผู้ใหญ่คำเขียนนะผู้ใหญ่คำเขียน
ผู้ใหญ่คำเขียนเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม เออ
ที่ติดตามผมเนาะตองไข่สะเทือน
ครับผม
ครับ <laughs> โอเคครับเวียขอบคุณครับ
ขัดเสียบริการดีมากเลย
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันเนาะครับเนาะครับ
ครับ
สาวอยากคงลอย ขอบคุณยอดจากพีเจด้วยกันแล้วกันนะ เดียวเรื่องเรื่องร้อนข้าวนวลสีทองมองสาวชูทอง นางคนให้ว่าเอ็นนางไทยยกยอแต่ก็ให้สีสองฟังเป็นเพลงตะลุง มันมา ใจปองไทยนวลเนื้อทองมากี่ลำไพ
ฝากด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ